เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณโยครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณโยเขานำมาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นราวๆห้าปีที่แล้วได้ ในช่วงที่ตัวเขาเองยังเป็นวัยรุ่นเรียนอยู่มหาลัยอยู่เลย แล้วก็ได้มีโอกาสรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าวันหนึ่งเรื่องราวที่มันไม่คาดคิดแบบนั้นมันจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีก่อน ตอนนั้นอย่างที่บอกเขาเรียนอยู่มหาลัยใช่ไหมเป็นมหาลัยดังกลางเมืองกรุงเทพเลยล่ะ และด้วยความที่อยู่มหาลัยดังกลางเมือง ที่อยู่อาศัยของคุณโยก็เลยอยู่ในเมืองตามไปด้วย สถานที่ที่คุณโยอยู่ครับ เรียกว่าคอนโดก็ได้นะ หรือจะเรียกว่าหอพักก็ได้ แต่เท่าที่คุยกับผมเนี่ย คุณโยเขาเรียกที่อยู่ของเขาว่าคอนโดนะครับ เป็นคอนโดที่ค่อนข้างมีราคาเลยล่ะ แล้วก็มีหลายชั้นด้วย แต่ว่าบางที่เขาก็เรียกเป็นหอพักนะ ผมเองก็งงเหมือนกัน ซึ่งผมขออนุญาตเรียกคอนโดตามคุณโยแล้วกันนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วคุณโยก็อยู่ที่คอนโดแห่งนี้มาได้ประมาณสามปี ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องราวในวันนี้ขึ้นเนี่ยแหละ ซึ่งห้องพักของคุณโยเป็นห้องพักที่อยู่ชั้นบนนะครับ ติดกับดาดฟ้า จะเรียกว่าเป็นชั้นบนสุดที่อยู่อาศัยได้ก็ถูกนะ เพราะว่าถัดขึ้นไปเนี่ยก็เป็นดาดฟ้าแล้ว ซึ่งไอ้ดาดฟ้าของคอนโดเนี่ยมันก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ facility หรือว่าเป็นส่วนกลางอะไรหรอกนะครับ เพราะว่าด้านบนมันเป็นพื้นที่โล่งๆ ที่ส่วนกลางมันยังปิดปรับปรุงอยู่ คือผมขออธิบายเพิ่มเติมตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกันเพื่อให้เข้าใจได้ง่าย คอนโดของคุณโยเนี่ยเขาจะมีส่วนกลางใหม่กับส่วนกลางเก่านะครับ ซึ่งส่วนกลางใหม่มันจะอยู่ชั้นอื่น แต่ส่วนกลางเก่ามันคือชั้นบนสุดนั่นก็คือดาดฟ้าต้นเรื่องของเรื่องราวในวันนี้ ซึ่งไอ้ดาดฟ้าในช่วงนั้นมันคือช่วงที่กำลังปิดปรับปรุงอยู่ พอปิดปรับปรุงมันก็ไม่ค่อยมีคนขึ้นไปด้านบน นอกจากคุณโยเนี่ยแหละ ในวันนั้นครับมันเหมือนกับทุกๆวัน พอเขาเลิกเรียนมาประมาณสี่โมงเย็น ยิ่งเป็นช่วงใกล้สอบด้วย เขาก็เลยยิ่งเครียดใหญ่ พอเครียดเขาก็จะถือบุหรี่ออกจากห้อง แล้วก็เดินตรงขึ้นไปบนดาดฟ้าของคอนโดเหมือนทุกครั้ง พอเปิดประตูดาดฟ้าออก เขาก็จะใช้ไม้ท่อนหนึ่งครับ ที่เป็นไม้อยู่แถวนั้นนั่นแหละ วางขัดกับประตูเอาไว้เพื่อไม่ให้ประตูมันปิด เพราะว่าเวลาขากลับออกมาเนี่ยจะได้เปิดประตูออกมาง่ายๆครับ ด้วยความที่มันเป็นประตูดาดฟ้าเนาะ เป็นประตูนิรภัยด้วย มันก็เลยหนักเป็นพิเศษ ซึ่งไอ้ไม้ท่อนนี้เนี่ยแหละ มันคือไม้เจ้ากรรมเลยก็ว่าได้ ซึ่งในวันนั้นครับ หลังจากที่เขาเดินขึ้นมาบนดาดฟ้า เขาก็เดินไปที่มุมเดิมที่เขายืนสูบบุหรี่ แล้วก็เห็นว่าตรงจุดนั้นมันมีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอคนนี้เนี่ยรูปร่างหน้าตาดีเลย หน้าตาน่ารักใช้ได้เลยล่ะ เธอกำลังยืนเกาะอยู่ที่ขอบกำแพงดาดฟ้าฟากหนึ่ง แล้วก็ยืนสูบบุหรี่อยู่ มุมเดียวกันกับที่คุณโยชอบไปยืนจุดบุหรี่สูบตรงนั้น ซึ่งในตอนนั้นตัวเขาก็เอะใจนิดนึงนะ เพราะว่าปกติแล้วตั้งแต่เขาอยู่ที่คอนโดแห่งนี้มานะครับ เขาแทบจะไม่เจอใครขึ้นมาบนดาดฟ้าเลยก็ว่าได้ ด้วยความที่มันเป็นส่วนกลางเก่าอะเนาะแล้วก็ปิดปรับปรุงด้วยมันไม่มีเหตุผลเลยครับที่จะเดินขึ้นมาบนนี้ นอกจากเดินขึ้นมาสูบบุหรี่เหมือนคุณโยเนี่ยแหละ ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือตั้งแต่เขาอยู่คอนโดแห่งนี้มาคุณโยไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว เขาไม่รู้เลยครับว่าเธอคนนี้เป็นใครกันแน่ ซึ่งพอเป็นแบบนั้นคุณโยเขาก็ทำทีเดินเลียบๆเคียงๆไปใกล้ๆคือพยายามเดินเข้าไปตรงจุดที่เขาสูบบุหรี่เป็นประจำเพื่อไม่ให้เธอคนนั้นตกใจ ก่อนที่คุณโยจะไปยืนหลบมุมอยู่เงียบๆแล้วก็จุดบุหรี่ขึ้นสูบเหมือนปกติ ซึ่งไอ้ระหว่างที่เขากำลังยืนสูบบุหรี่อยู่สายตาของเขาก็เหลือบมองไปเห็นผู้หญิงคนนั้นโดยอัตโนมัติคือไม่ได้ตั้งใจมองนั่นแหละแต่ว่าเธอยืนอยู่ในระยะสายตาพอดี สายตามันก็เหลือบไปมองเห็นเองก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นเธอจะรู้ตัวว่าคุณโยแอบมองเธอก็เลยค่อยๆหันหน้ามาทางจุดที่คุณโยยืนอยู่ แล้วก็เผยให้คุณโยเห็นใบหน้าของเธอได้ชัดเจนกว่าเดิม ซึ่งใบหน้าของผู้หญิงคนนี้ครับคุณผู้ฟังต้องบอกว่าหน้าตาดีมากนะมิสแกรนด์ คุณโยเขาบอกผมแบบนั้นนะว่ามิสแกรนด์ แต่มันก็น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่ง หน้าตาเนี่ยสวยแต่ว่าที่ต้นคอของเธอมันมีรอยช้ำสีม่วงที่คอเป็นทางยาวดูเนี่ยคือสะดุดตามากๆและมันก็น่าประหลาดใจสุดๆคือมันเป็นรอยคล้ายกับนิ้วมือคนที่กดลงไปที่คอเธออย่างแรง คุณโยที่เห็นแบบนั้นครับก็มองตามรอยช้ำที่คอของเธอไป แล้วก็เห็นว่ามันยาวเกือบรอบคอเลย ก่อนที่จะรู้ว่าเธอคนนั้นเนี่ยค่อยๆฉีกยิ้มมาให้และคุณโยก็ยิ้มตอบกลับเธอไป คือเธอเนี่ยเป็นคนนะฮะคุณผู้ฟังลักษณะทุกอย่างเหมือนคนปกติเลยไม่ใช่ผีอย่างที่คุณผู้ฟังคิดนะ โดยหลังจากที่คุณโยยิ้มตอบกลับไปเป็นมารยาท แล้วก็คุณโยเนี่ยแหละครับที่เริ่มทักทายออกไปก่อน เขาถามเธอไปว่าอยู่ที่นี่หรอครับ โดยที่จากนั้นผู้หญิงคนนั้นเธอก็ตอบกลับมาคำเดียวคือคำว่าค่ะ พอพูดจบเธอก็ส่งเสียงไอกระแอมออกมาชุดหนึ่ง คือจากลักษณะที่เห็นแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้เธอน่าจะเป็นคนที่พูดน้อยมากๆครับ และคำพูดเพียงคำเดียวของเธอมันก็เบาสุดๆแทบจะฟังไม่รู้เรื่องเลย และตลอดระยะเวลาที่ยืนสูบบุหรี่อยู่ด้วยกันคุณโยก็มักจะได้ยินเสียงกระแอมของเธออยู่ตลอดเวลา ทีแรกเนี่ยเขาก็คิดนะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเธอสูบบุหรี่จัดหรือเปล่า ตัวเขาก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรมาก ยิ่งเพิ่งรู้จักกันเป็นครั้งแรกแบบนี้เนี่ย มันก็ตามมารยาทแหละครับ ไม่มีใครกล้าไปซักไซ้ไล่เรียงอะไรคนแปลกหน้ามากนัก โดยที่หลังจากนั้นพอสูบบุหรี่ไปได้พักหนึ่งผู้หญิงตรงหน้าเนี่ยเธอก็ดับบุหรี่ทิ้งแล้วก็เดินเลี่ยงออกไปจากจุดที่ยืนสูบบุหรี่อยู่บนดาดฟ้า และหลังจากที่เธอคนนั้นเดินห่างออกไปเรื่อยๆแล้วก็ใกล้ประตูดาดฟ้ามากขึ้นคุณโยในตอนนั้นก็มองไล่หลังเธอตามไปนะ แต่แล้วจู่ๆคุณโยก็สังเกตเห็นว่าผู้หญิงตรงหน้าเนี่ยเธอเดินแบบแปลกๆเดินเหมือนกับว่าเธอเดินเท้าไม่ติดพื้นเหมือนคนเดินลอยๆยังไงอย่างนั้นเลย ในครั้งแรกที่เห็นแบบนี้เนี่ยตัวเขาก็ตกใจมากนะครับเขาพยายามเอามือป้องสายตาแล้วก็ขยี้ตาดูชัดๆคิดว่าตัวเองน่าจะตาฝาดหรือเปล่า แต่ตอนที่เขาลืมตากระพริบไปมาผู้หญิงคนนั้นเธอก็เดินหายเข้าตึกไปแล้ว และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละตัวเขาเองก็เลยได้แต่เก็บความสงสัยนี้เอาไว้คนเดียว ซึ่งมันก็น่าแปลกนะครับเพราะว่าหลังจากที่คุณโยกลับมาที่ห้องในวันนั้น ตัวเขาเองก็มีความรู้สึกอยากจะเจอผู้หญิงคนนี้อยู่ตลอดเลย ทั้งๆที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกเลยด้วย เขายอมรับกับผมตรงๆนะครับว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เธอดูสวยมากๆสวยเหมือนเป็นดาราเลย ซึ่งหลังจากนั้นเวลามันก็ผ่านไปเกือบอาทิตย์ในวันนั้นเป็นวันที่คุณโยเพิ่งจะกลับมาจากหลังจากที่ไปเที่ยวกับเพื่อนตอนกลางคืน พอรถแท็กซี่จอดที่หน้าคอนโดปุ๊บทันทีที่เท้าของเขาก้าวลงไปเหยียบหน้าคอนโดคุณโยเองก็ได้กลิ่นเหม็นแปลกๆกลิ่นเนี่ยมันคล้ายกับกลิ่นเน่าและมันก็เป็นกลิ่นที่โชยมาตามลมระหว่างที่เขาเดินตรงเข้าไปที่ประตูคอนโด ทุกทีที่เขากลับดึกแบบนี้ครับเขาไม่เคยเจอหรือว่าได้กลิ่นอะไรแปลกๆแบบนี้มาก่อนเลย แล้วในครั้งนี้กลิ่นที่ได้กลิ่นเนี่ยมันแรงมาก แรงแบบติดจมูกไปหมด เหมือนกับกลิ่นมันเลอะอยู่ที่ต้นคอหรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ คุณโยเขาพยายามมองซ้ายมองขวาเพื่อหาต้นตอของกลิ่นแต่โดยรอบบริเวณมันก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรที่น่าจะเป็นต้นตอของกลิ่นเน่าที่ว่านี้ได้เลย จนกระทั่งเขาเดินเข้าคอนโดไปไอ้กลิ่นที่ว่านี้เนี่ยก็ยังคงเหม็นอยู่นะ หนำซ้ำในคอนโดนี่แรงกว่าเดิมอีก แล้วมันก็บังเอิญนะครับไอ้จังหวะที่เขากำลังรอลิฟต์อยู่ พี่คนดูแลคอนโดเขาเดินผ่านมาพอดี แล้วคุณโยเองก็สนิทกับพี่เขานะเพราะว่าเชียร์บอลทีมเดียวกัน คุณโยก็เลยถามพี่เขาไป ว่าพี่คอนโดเราซ่อมท่อหรือเปล่าไม่เห็นมีประกาศอะไรเลยทำไมผมได้กลิ่นเหม็นเน่าแปลกๆฉุนแบบนี้ ซึ่งพี่ที่ดูแลคอนโดเนี่ยเขาก็หันหน้ามองมาทางคุณโยแปลกๆนะครับมองมาแปลกๆเลยแบบงงๆพร้อมกับถามกลับมาว่าพี่เองไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลยคิดไปเองหรือเปล่าซ่อมท่อซ่อมเธอก็ไม่มีเหมือนกันนะ ซึ่งพอพี่นิติเขาพูดแบบนี้ครับคุณโยเองก็ไม่รู้จะต่อความยาวยังไงดีไม่รู้จะทำยังไงต่อ ท้ายที่สุดเขาก็จำใจจะต้องก้าวเท้าขึ้นลิฟต์ไปแล้วก็มุ่งตรงไปยังห้องตัวเอง ไอ้จังหวะที่อยู่ในลิฟต์เนี่ย ลิฟต์เองก็มีกลิ่นนะครับเหมือนกับว่ากลิ่นมันมาจากลิฟต์เหมือนกัน แต่ความจริงแล้วในลิฟต์มันไม่มีอะไรหรอกครับมีแต่กระจก และทันทีที่ลิฟต์โดยสารมาถึงชั้นที่ห้องคุณโยอยู่พอประตูลิฟต์มันเปิดออก สายตาของคุณโยก็เหลือบไปเห็นฝั่งบันไดหนีไฟ เห็นเป็นหลังไวๆของผู้หญิงคนหนึ่งไม่รู้เหมือนกันนะว่าผู้หญิงคนนี้เธอเป็นใครแต่รู้อะครับว่าเป็นหลังของผู้หญิงเพราะว่าผมของเธอยาวมากๆซึ่งไอ้ลักษณะที่คุณโยเห็นว่าแปลกก็คือ มันคือลักษณะการเดินผู้หญิงคนที่เดินตรงไปทางบันไดหนีไฟเนี่ยเธอเดินลอยๆเหมือนกัน เดินลอยเหมือนกับผู้หญิงก่อนหน้านี้ที่คุณโยเคยเจอบนดาดฟ้าของคอนโดไม่มีผิด และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับคุณโยเขาก็เลยคิดว่าผู้หญิงที่บันไดหนีไฟกับผู้หญิงที่ดาดฟ้าที่เขาเคยเจอเมื่อกี้น่าจะเป็นคนคนเดียวกันอย่างแน่นอน และยิ่งไปกว่านั้นก็คือพอคุณโยเขายืนคิดพยายามพินิจพิจารณากับภาพก่อนหน้านี้ที่เขาเห็น เขาก็สรุปได้ว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้นี้เนี่ยใส่ชุดเดียวกันกับผู้หญิงบนดาดฟ้าไม่มีผิด ใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนขาสั้น แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับรู้แล้วก็ไม่ได้เกิดอะไรมากเพราะว่าตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นเธอเดินลงบันไดหนีไฟไป และพอคิดได้แบบนั้นคุณโยก็เดินกลับเข้าห้องตัวเอง ซึ่งไอ้จังหวะที่เขาเปิดประตูห้องตัวเองนั่นแหละกลิ่นเหม็นเน่ามันก็ตีออกมาจากด้านในห้อง ทั้งเหม็นเน่าทั้งเหม็นสาบทั้งๆที่ในห้องของเขาก็ไม่มีอะไรเลยนะมีแค่เตียงเปล่าอาหารก็ไม่ได้กินหนูตายก็ไม่มี จนกระทั่งพักหนึ่งอะครับกลิ่นที่ได้กลิ่นมันก็ค่อยๆจางหายไปเพราะว่าคุณโยเขาเปิดหน้าต่างระบายอากาศ แต่หลังจากที่เขาทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วก็กำลังจะล้มตัวนอนเขาก็เพิ่งมาคิดได้ว่ามันแปลกแปลกตรงที่ผู้หญิงคนก่อนหน้านี้เธอเดินลงบันไดหนีไฟ คอนโดเนี่ยก็ไม่ได้มีชั้นน้อยๆมีหลักสิบสิบชั้นแล้วเธอจะเดินลงบันไดหนีไฟทำไมทำไมไม่ลงลิฟต์ และพอคุณโยคิดได้แบบนี้เนี่ยแหละครับในหัวมันก็เลยมีแต่คำถาม ว่าสรุปแล้วผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนหรือเปล่า ทั้งเรื่องการเดินลอยๆของเธอแล้วก็พฤติกรรมแปลกๆในการเดินลงบันไดหนีไฟ คือปกติแล้วมันไม่มีหรอกครับไม่มีใครเดินลงบันไดหนีไฟตอนกลางคืนแบบนี้ หนึ่งเลยก็คือบันไดหนีไฟมันเปลี่ยว สองเลยก็คือลิฟต์ก็มีทำไมไม่ใช้ ซึ่งในคืนวันนั้นครับถึงจะเมาแสนเมาง่วงแสนง่วงก่อนนอนเนี่ยขาดไม่ได้เลยจริงๆก็คือต้องขึ้นไปพ่นควันที่ดาดฟ้า คุณโยเขาบอกผมว่าก่อนนอนเขารู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อยครับเขาก็เลยขึ้นไปพ่นบุหรี่ที่ดาดฟ้าอีกครั้งในใจก็แอบหวังลึกๆนะว่าอาจจะเจอผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งหนึ่งด้วยแต่อีกใจหนึ่งก็เริ่มกลัวแล้วแล้วก็อยากจะรู้ให้แน่ชัดไปเลยว่าสิ่งที่เจอก่อนหน้านี้มันคืออะไรกันแน่ ซึ่งทันทีที่คุณโยเดินขึ้นไปถึงดาดฟ้าคุณโยก็เห็นผู้หญิงคนเดิมยืนอยู่ตำแหน่งเดิมลักษณะท่าทางเดิมในชุดเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็เช่นเดียวกันกับก่อนหน้านี้ครับคุณโยได้กลิ่นเหม็นเน่าฉุนติดจมูก ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยกลิ่นมันมาจากไหนเพราะว่าตอนที่อาบน้ำกลิ่นมันก็หายไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วไอ้ตอนขึ้นมาบนดาดฟ้ากลิ่นที่ว่านี้ก็แรงฉุนยิ่งกว่าเดิมอีก คุณโยเดินมุ่งตรงไปยังจุดที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังยืนสูบบุหรี่อยู่ก่อนที่เขาจะทำทีจุดบุหรี่ขึ้นสูบแล้วก็มองไปยังเธอคนนั้น แล้วไอ้จังหวะที่เหลือบมองเธอนั่นแหละ คุณโยก็ได้เห็นว่าที่คอของผู้หญิงคนนั้นจากเดิมก่อนหน้านี้ที่เห็นเป็นรอยม่วงช้ำ ตอนนี้มันกลับกลายเป็นรอยสีน้ำตาลแดง แดงแบบช้ำสุดๆเลยช้ำกว่าก่อนหน้านี้อีก และยิ่งไปกว่านั้นก็คือรอยที่ว่านี้เนี่ยมันคล้ายกับจะมีเลือดไหลออกมาด้วย ก่อนที่คุณโยจะหันไปเจอใบหน้าเธอ แล้วก็เห็นว่าก่อนหน้านี้ใบหน้าของเธอที่ดูสวย ตอนนี้มันกลับเขียวช้ำ แล้วก็มีรอยจ้ำเต็มหน้าไปหมด เหมือนกับเธอเพิ่งไปทะเลาะกับใคร แล้วก็ไปตบกับใครมาอะไรทำนองนั้น พอเห็นแบบนั้นครับ ยังไม่ทันจะได้เอ่ยปากถามเธอออกไปเลย เธอคนนั้นก็หันหน้ามาสบตาคุณโย พร้อมกับจ้องมองคุณโย แล้วก็เผยให้เห็นใบหน้าที่สยดสยอง เพราะว่าทันทีที่ผู้หญิงคนนั้นสบตา ดวงตาของเธอเนี่ยก็หุบลึกเข้าไปด้านในข้างหนึ่ง พร้อมกับดวงตาอีกข้างหนึ่งที่มันค่อยๆโปนออกมา เหมือนกับกำลังจะหลุดออกมาจากเบ้า เท่านั้นแหละครับ คุณโยร้องตะโกนด้วยความตกใจ ไม่คิดเลยว่าภาพที่เห็นตรงหน้ามันจะสยดสยองขนาดนี้ แล้วก็เป็นอย่างที่เขาคิดด้วย ตอนนี้เห็นชัดแล้วว่าผู้หญิงคนนี้เธอไม่ใช่คนอย่างแน่นอน คุณโยเขาพยายามรวบรวมสติ ก่อนที่จะก้าวเท้าออกมาจากจุดจุดนั้น แล้วก็เดินตรงไปยังประตูดาดฟ้า แต่ก็โชคไม่ดีครับ เพราะว่าทันทีที่เขาถึงหน้าประตู ไอ้ไม้ขัดประตูเจ้ากรรมที่เขาขัดเอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันดันเด้งออก แล้วก็เด้งออกต่อหน้าต่อตาด้วย มันก็เลยทำให้ประตูนิรภัยของคอนโดมันล็อกเข้าไปทันที และถ้าประตูล็อก มันก็เท่ากับว่าตอนนี้บนดาดฟ้า คุณโยก็ต้องอยู่กับผีผู้หญิงคนนั้นสองคน ทั้งๆที่ตัวเขาเองก็ออกจากดาดฟ้าไม่ได้ด้วย แถมยังไม่มีใครรู้อีกว่าตอนนี้เขาติดอยู่บนดาดฟ้า ในวินาทีนั้นคุณโยเขาใกล้คำว่าสติแตกมากที่สุดในชีวิต เขาหันหน้ามองไปยังจุดที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังยืนอยู่ ก่อนที่เธอจะยิ้มกว้าง แล้วก็ขยับปาก พร้อมกับพูดขึ้นมาด้วยเสียงแห้งๆ อยากรู้จักไม่ใช่หรอ ทำไมไม่มาคุยกันหน่อยล่ะ พอพูดจบเธอก็หัวเราะขึ้นมาเสียงดัง ซึ่งคุณโยในตอนนั้นก็ใจไม่ดีแล้วครับ เขาหลับตาปี ก่อนที่จะหันหน้าไปทางประตูนิรภัย แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา พร้อมกับรีบกดไลน์หาพี่นิติคนนั้น คนที่เขาสนิทด้วยนั่นแหละ โดยที่หลังจากนั้นเขาก็ไม่กล้าหันหลังกลับไปมองผู้หญิงคนนั้นอีกเลย เขาทั้งโทรหาพี่นิติ แต่ไม่ว่าโทรยังไงพี่เขาก็ไม่รับสักที มือขวาของเขาโทรศัพท์ ส่วนมือซ้ายของเขาก็ทุบไปที่ประตูเสียงดัง พร้อมกับตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือด้วยความกลัวแบบสุดขีด รู้สึกว่าเวลามันจะผ่านไปหลายนาทีนะครับ จนกระทั่งพี่นิติเขารับสายโทรศัพท์ และคุณโยก็ร้องขอความช่วยเหลือ คือในตอนนั้นเนี่ยพูดไม่เป็นศัพท์แล้วนะ ร้องไห้เสียงดังเลย เขาตะโกนพูดออกไปใส่โทรศัพท์ว่าพี่มาช่วยผมหน่อย ผมติดอยู่บนดาดฟ้า พี่ต้องมาตอนนี้เลยนะ เพราะว่าผมอยู่กับผี ซึ่งพี่นิติที่ปลายสายเขาก็งงๆนะ ไปอยู่บนดาดฟ้าได้ยังไง ในเมื่อบนดาดฟ้าตอนนี้มันปิดปรับปรุง แถมยังบอกว่าอยู่กับผีอีก ผีที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับพี่เขาก็ไม่รอช้าพี่เขารีบวางสายแล้วหลังจากนั้นเพียงแค่ห้านาทีพี่เขาก็มาเปิดประตูดาดฟ้าให้คุณโย ซึ่งไอตอนที่พี่เขาเห็นสภาพคุณโยจากที่พี่เขากำลังงงๆที่คุณโยบอกว่าเจอผีพอเห็นสภาพคุณโยที่ร้องไห้ฟูมฟายอยู่บนดาดฟ้าแบบนี้พี่เขาก็เลยเชื่อครับ พี่เขาพาคุณโยลงมาที่ล็อบบี้ก่อนที่จะบอกให้คุณโยตั้งสติแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่ฟังหน่อย โดยที่คุณโยเองก็พยายามเล่าเรื่องพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวทุกอย่าง ซึ่งจนท้ายที่สุดพี่นิติเขาก็พยักหน้าแล้วก็บอกคุณโย ว่าพี่เองก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะ ว่าผู้หญิงคนนั้นจะยังอยู่ที่นี่ พี่นิติเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่คอนโดมีคนจีนมาเช่าซึ่งคนจีนที่มาเช่าเป็นคู่รักคู่หนึ่งครับคุณผู้ฟังทั้งคู่อยู่ชั้นเดียวกันกับที่คุณโยอยู่เนี่ยแหละ ถ้าดูจากภายนอกแล้วเขาก็เหมือนคู่รักธรรมดาอื่นๆทั่วไปไม่ได้ดูมีอะไรน่าสงสัยเลย แต่หลังจากที่ทั้งคู่มาอยู่ที่นี่ได้เพียงแค่สองสัปดาห์พี่ที่ดูแลคอนโดก็ไม่เห็นสองคนนี้เดินลงมาจากห้องเลย ต้องบอกแบบนี้ครับคุณผู้ฟังทางลงเนี่ยตรงลิฟต์อะนะมันจะผ่าน reception ของคอนโดก่อนและพี่นิติก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาแหละครับแทบจะตลอดเวลาเลยทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยนะ ถ้าบางวันเขาอยู่กลางวันเขาก็จะนั่งอยู่หน้าลิฟต์นั่นแหละถ้ากลางคืนเขาก็จะนั่งเฝ้าตลอดคืน แต่ว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่นิติบอกว่าไม่เห็นทั้งคู่ลงมาจากคอนโดเลยแม้แต่ครั้งเดียว และจนท้ายที่สุดไม่นานนักพอเวลาล่วงเลยผ่านไปเจ้าของห้องที่เป็นเจ้าของห้องตัวจริงอะนะครับที่ปล่อยเช่าก็โทรมาหานิติ แล้วก็วานนิติให้ขึ้นไปดูที่ห้องให้หน่อยเพราะว่าติดต่อผู้เช่าไม่ได้ แล้วก็มีพี่นิติคนนี้เนี่ยแหละครับที่เป็นคนไปดูให้ พี่เอาขึ้นลิฟต์ไปแล้วก็เดินตรงไปยังห้องพักห้องนั้นห้องที่คู่รักคู่นี้เขาเช่าอยู่ แล้วหลังจากที่พยายามเรียกพยายามเคาะยังไงก็แล้วแต่ทั้งคู่ก็ไม่ยอมเปิดประตูออกมาเลย พี่เขาก็เลยตัดสินใจไขประตูเข้าไปปรากฏว่าสิ่งที่เห็นอยู่กลางห้องก็คือ ทั้งสองคนเนี่ยเขาเสียชีวิตแล้วแล้วก็เสียชีวิตอยู่ข้างกัน สภาพก็คือเหมือนคนทะเลาะกันโดยที่ฝ่ายชายก็นอนอยู่ที่พื้นส่วนฝ่ายหญิงก็เหมือนกับว่าเธอกำลังคืบคลานมาที่หน้าประตูเหมือนกำลังจะหนี เพียงแต่ว่าน่าจะหมดลมหายใจก่อนเท่านั้นเอง ซึ่งไอ้จังหวะที่เปิดประตูเข้าห้องไป ร่างของทั้งคู่ก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้ว ตามตัวของทั้งสองคนมีแต่รอยเขียวช้ำเหมือนกับว่าเพิ่งจะทะเลาะกันรุนแรงมา พี่นิติเขาบอกนะครับว่าทันทีที่เขาเห็นภาพนั้นเขาก็ตกใจจนสติแทบแตก ไอ้ภาพที่เห็นเนี่ยมันน่าสยดสยองยิ่งกว่าในหนังอีก โดยที่หลังจากนั้นพี่เขาก็โทรกลับไปหาเจ้าของห้อง แล้วก็พยายามเคลียร์ทุกอย่างให้ลงตัวที่สุด เรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะเป็นข่าวนะครับ แต่พี่นิติเองก็บอกว่ามันเป็นเรื่องความลับอะเนาะ อธิบายมากไม่ได้ คุณโยเองก็เลยไม่รู้ที่มาที่ไปว่าท้ายที่สุดแล้วมันเป็นยังไง รู้เพียงแค่ว่าเจ้าของห้องท่านเป็นนายตำรวจท่านหนึ่งอะครับ ก็น่าจะปิดข่าวนั่นแหละคุณผู้ฟังพูดตามตรง โดยหลังจากที่กู้ภัยเขามาเคลียร์ร่างของคนจีนสองคนนี้ เรื่องราวทุกอย่างมันก็กลับกลายมาเป็นปกติ เพราะว่าหลังจากนั้นวันเดียวพี่นิติเขาก็บอกว่ามีแม่บ้านขึ้นไปบนห้องเต็มเลย เหมือนกับว่าเก็บของเก็บทุกอย่างทั้งเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนใหม่หมดยกชุด เหลือเพียงแค่ built-in ในห้องอะครับที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง และหลังจากวันนั้นพี่นิติเขาก็เห็นนะว่าไอ้ห้องที่ว่านี้ก็มีเอเจนซี่พาลูกค้ามาเดินดู และส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนหรือไม่ก็เวียดนามหรือไม่ก็อินเดียเนี่ยแหละครับที่มาเที่ยวที่ไทยหรือไม่ก็มาอยู่มาทำงานที่ไทยชั่วคราว มาเช่าห้องพักห้องนี้ต่อไป แล้วก็ไม่มีใครเจอผีด้วยนะ มีแต่คุณโยเนี่ยแหละ คุณโยไม่ได้ไปอยู่ห้องนั้น เหมือนกับว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมชั้นเท่านั้น แต่ดันไปเจอเฉย ซึ่งจากเรื่องราวนี้นะครับ คุณโยเองเขาก็โทรไปหาแม่ตัวเอง ว่าเดี๋ยวหลังจากสอบเสร็จเนี่ย เขาจะกลับบ้านนะ แล้วก็ขอย้ายออกจากคอนโดแห่งนี้ไปเลย มันก็เลยกลายเป็นว่าพอเปิดเทอมใหม่ครับ คุณโยก็ไปอยู่หอพักอื่น ไม่กล้าอยู่คอนโดแห่งนี้แล้ว ประจวบเหมาะกับว่าไอ้ช่วงท้ายๆเนี่ย ตอนที่เรียนมันเริ่มหนักขึ้นด้วยล่ะครับ การติวหนังสืออะไรมันก็เข้มข้นเข้มงวดขึ้น คุณโยก็เลยถือโอกาสไปอยู่หอพักเพื่อน แล้วก็เช่าห้องกับเพื่อนเป็นรูมเมทกับเพื่อนอะไรทำนองนั้น เพื่อให้ง่ายต่อการไปเรียนแล้วก็ไปติว แล้วก็ช่วยกันทำการบ้านทำโครงการอะไรก็ว่ากันไป มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณโยก็ปิดตำนานมุมเดิมที่ดาดฟ้าของคอนโดแห่งนี้โดยปริยาย แปลกเหมือนกันนะ เพราะว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องราวนี้อีกเลย คุณโยคุยกับพี่นิติเขาอยู่บ่อยครั้งนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ อย่างที่บอกเชียร์บอลทีมเดียวกัน ไปดื่มด้วยกันบ่อย พี่เขาก็บอกนะว่าทุกวันนี้เนี่ยมีคนแขกมาเช่าพักนะครับ แล้วก็ไม่เคยเจออะไรแปลกๆด้วย อยู่กันได้ปกติสุขทุกอย่าง ทั้งๆที่ภาพก่อนหน้าที่พี่เขาเห็นตอนเกิดเรื่องเนี่ย มันยังคงติดตาพี่เขาอยู่เลย เอาออกจากหัวไม่ได้ มันก็เลยสรุปได้ว่า ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ารู้เนี่ยสิ เป็นอย่างคุณโยแน่นอน เรื่องราวนี้ของคุณโยครับคุณผู้ฟัง ถ้าให้ผมเดาอะนะ คุณโยน่าจะไปเห็นเธอเข้าแล้วล่ะครับ พอไปเห็นปุ๊บแล้วดันไปทักไง ดันไปอยากจะรู้จักเธอขึ้นมา ไปทักทายเธอ ไปถามเธอว่าอยู่ที่นี่หรอ เธอก็เลยตอบนะสิ เออ แต่ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนจีน แต่ตอบกลับมาว่าค่ะ ตอบแบบคนไทย แสดงว่าโลกหลังความตายเนี่ยมันไม่น่าจะมีภาษามั้งครับน่าจะสื่อสารกันรู้เรื่อง ตรงนี้ฟังหูไว้หูนะเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ว่าคนตุยไปแล้วเนี่ยเขาจะพูดภาษาอะไรกันฟังเขาใหม่อีกทีนึง แต่ที่เคยฟังมาฟังมาเป็นธรรมะนะฮะคุณผู้ฟังอ่านหนังสือหรือว่าฟังมาจากอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละพระท่านว่าโลกหลังความตายเนี่ยไม่มีศาสนาไม่มีความเชื่อไม่มีภาษาคือสื่อสารกันได้ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเป็นคนแขกเป็นคนไทยเป็นคนอะไรก็แล้วแต่ ลงนรกเนี่ยนรกเดียวกันขึ้นสวรรค์ก็สวรรค์เดียวกันไม่มีแบ่งแยกชนชาตินะครับได้ยินมาแบบนั้นนะไม่มี reference อ้างอิงด้วยขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณโยตัวคุณเองคิดว่าทำไมกันล่ะทำไมคุณโยถึงเห็นเธอเพียงคนเดียวทั้งที่คุณโยก็ไม่ได้ไปอยู่ห้องพักที่เธอเสียชีวิตด้วย ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคุณโยไปทักเธอนั่นแหละ อาจจะบังเอิญเห็นแล้วดันไปทักเธอก็เลยจัดให้ชุดใหญ่ คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ